สวัสดีน้องแบงค์ครับรอดูเฮียครับขอบคุณครับ อินน่าลาเต้ สวัสดีทุกคนครับสวัสดี65คนดูครับ ผมตื่นหรือยังเนี่ยผมถามตัวเองนะเนี่ย ตื่นอย่างว่า ไม่ได้มาถ่ายละครครับสวัสดีทุกคนฮะวันนี้มาถ่ายรายการครับ ไม่หมดนี่ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนพี่ก้อยสวัสดีครับ <coughs> พี่เบียร์สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ กลับแล้วครับจานเต้น่าจะ ครึ่งทางแล้วมั้งน้องออกไปตั้งแต่เช้าแล้ว CF กำลังลมข้างหน้า ก็ ถือโอกาสนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกๆคำอวยพรเลยนะครับสำหรับวันเกิดที่ผ่านมานะครับขอบคุณมากๆขอบคุณสำหรับ คำอวยพรจากพี่ๆน้องๆแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆคนเลยนะครับ ก็ถ้าตอบไม่ครบก็ขออภัยด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณจากหัวใจนะครับขอบคุณที่ยังรักกันนะ ขอ mini heart น่ารักจากพี่ชาย พี่หนึ่งสวัสดีครับเดี๋ยวไปเสิร์ฟน้ำให้ครับป๋า <laughs> กิฟ โอ้พี่หนึ่งสวัสดีครับพาพี่ไปบนที่ เอ้ยพูดถึงเรื่องนี้แล้วมันปวดใจ สวัสดีพี่หนึ่งนะครับเมื่อสวัสดีพี่จิป่งสวัสดีแม่สุครับ ปากแดงเพราะฟิลเตอร์ครับ เจดดี้สวัสดีน้อง สวัสดีน้องครับ อยากเอิ้นอายว่าหลายใจ ได้ฟังอยู่ได้ใน TikTok นะครับกับสาวสะบัดทีมสาวสะบัดนะครับเอิ้นอยากเอิ้นไอ้ว่าหลายใจนะครับ ใจไม่ใช่ไหมเกี่ยวใจผู้ใดแน่
เอาน้ำไหมครับ
<laughs> ตามจีบสาวหลายคน แจกลายหล่น สะสายอายแว คงจะซ่อนอ่อนแอ นั่นแม้เมื่อยามหลับตา ว่าคนหลายใจ ได้บอกน้ออาย พบใครก็หวานตา
ตาแค่นั้นเดี๋ยวให้ของมา
ปากมันแดงเพราะฟิลเตอร์ครับเป็นได้ทั้งนายและทั้งนางแหละครับเขาอยากให้เป็นอะไรแล้วแต่คุณจะให้ผมเป็นเลยครับ แป๊บนึงนะมันเป็นที่ฟิลเตอร์นะครับมันแดงที่ฟิลเตอร์นะ ถ้าเอาหน้าสด ก็ไม่รอดนะเนาะ อ่ะเนี่ยอันนี้คือสดอ่ะนี่ฟิลเตอร์ มันแดงเพราะฟิลเตอร์นะทุกคน มันไม่ได้แดงเพราะอันนี้ คงแค่ซ่อน อ่อนแอ นั่นแม้ไม่ยามหลับตา อันนี้คือหน้าสดครับอันนี้คือสดสด สดก็ได้ อันนี้คือสดนะไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับ สวัสดี351คนดูครับงานเสร็จประมาณกี่ทุ่มครับน่าจะค่ำๆครับแม่ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ FC จากเกาหลีฟังน้องตีร้องย้ำเรื่องงาน คือทอดบ้านออกเป็นกำลังใจให้พี่น้องทั้งเกาหลีเด้อ ขอบคุณน้องพลอยครับแล้วก็ ใช่ไหมเป็นกำลังใจให้นะคะ อยากให้พี่ทีไปถ่ายรายการโอลหม่านจานใหม่ ครับสวัสดีครับ โอเค ครับทุกคนผมไปทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ฝากรอติดตามด้วยนะครับกับรายการไมค์หมดหนี้นะครับไมค์หมดหนี้เนาะนะครับเดี๋ยวตีไปซ้อมแล้วสวัสดีครับ